สวัสดีค่ะ วันนี้เรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สามนะคะ เรื่องของสระอา แต่วันนี้นะคะเราจะมาฝึกอ่านคำนะคะในชีวิตประจำวัน ให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนนะคะ ไปที่หน้า สิบเจ็ด นะคะ เราจะพบ คำสระอาที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ เราลองไปฝึกอ่านกันเลย ลา ลออาลา มา มออามา อา ออาอา ย่า ยออายายาไม่เอกย่า ช้า ชออาชา ชาไม่โทช้า ขาน ขออานอขาน ปาก ปออากอปาก ถาด ถออาดอถาด ล้าง ลออางอลาง ลางไม่โทล้าง ร้าน รออานอราน รานไม่โทร้าน กวาด กวอาดอกวาด คราบ คอรออาบอคราบ กราบ กรออาบอกราบ หลาย หอลออายอหลาย หน้า หอนออาหนา หนาไม่โทหน้า ปลากราย ปอลออาปลา กรออายอกราย ปลากราย หยาบคาย หอยออาบอหยาบ คออายอคาย หยาบคาย ปราบปราม ปรออาบอปราบ ปรออามอปราม ปราบปราม หน้าหนาว หอนออาหนา หนาไม่โทหน้า หอนออาวอหนาว หน้า หนาว ตาหาปลา ปลาอยู่นา นามีข้าว ข้าวสีขาว สำหรับการอ่าน คำในชีวิตประจำวันนะคะ ครูจะไม่เน้นย้ำเรื่องการสะกดคำสักเท่าไหร่นะคะ ให้นักเรียนฝึกอ่านเป็นคำ จำเป็นคำเพื่อนำไปใช้นะคะ อ่ะเราลองมาอ่านเป็นคำอีกสักครั้งสองครั้งนะคะ ลา มา
มานอนตรงนี้
อา ย่า ช้า
ไปบ้านตะป้อมไหม
ขาน
ไปบ้าน
ปาก
แม่ยายอยากไปบ้าน
ถาด
มาเดี๋ยวสอนก่อน
ล้าง ร้าน กวาด คราบ
อาชีพเป็นอะไรเนี่ย
กราบ หลาย
อันนี้
หน้า
อันนี้มันหล่นได้นะ
ปลากราย
เมื่อกี้แปรงสีฟันปฏิมทำอะไร
หยาบคาย ปราบปราม
ฮะ
หน้าหนาว
เอา เอาเอาแอบไปไว้ตรงฟัน
ตาหาปลา ปลาอยู่นา นามีข้าว ข้าวสีขาว อีกครั้งนะคะ พยายามอ่านไปพร้อมๆกับครูนะ ลา มา
ไม่ที่
อา
เอาคนนะ ไม่ที่เอา
ย่า
นะเอาทาผมมุ่ง
ช้า ขาน ปาก ถาด ล้าง ร้าน กวาด คราบ กราบ หลาย หน้า ปลากราย หยาบคาย ปราบปราม หน้าหนาว
นมดีโมหมดยัง
ตาหาปลา
ตกปฏิมา
ปลาอยู่นา นามีข้าว ข้าวสีขาว สำหรับการอ่านคำในชีวิตประจำวันนะคะ นักเรียนสามารถดูคลิปและอ่านซ้ำอีกหลายๆครั้งนะคะ
เขาเยอะแล้วไง
อ่านให้คล่อง นะคะ
เขาเยอะแล้วไง
อาจบางคนอาจจะหัดเขียนไปด้วยก็ได้นะคะ ทีนี้เราจะมาดูแบบฝึกหัดกัน วันนี้เราจะทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันด้วยนะคะ
เด็กปออะไร
อ่า แบบฝึกหัดหน้าแรกนะคะ หน้าที่ สิบแปด แบบฝึกหัดอันนี้ไม่ยากเลย ข้อเขียนสระอา
เอ อ
นะคะ เขามีรูปภาพให้ มีคำที่ไม่สมบูรณ์ต้องใส่สระอาลงไปค่ะ
เออเจ้า
อ่า เดี๋ยวเรามาเขียนสระอาพร้อมๆกันค่ะ
มาเลย มาตรงนี้มา
อืม
มาเล่นกับอาชีพ
น้องปฏิก็เป็นคนนะ
อาทิตย์ต้องใส่แว่นอีกมั้ย
เนาะ
อย่านะ
ปกติจะได้ลอง ปกติเอาไว้ออกจะได้ลอง นี่มันเท่ ที่แต่ที่ไม่ใส่แว่นน่ะ
อ่ะ เมื่อ
มันจะ
เสร็จ คำก็ตามรูปภาพเลย ตา ตา นี่รูปอะไรคะ
อืม
ใช่แล้วค่ะ ปลา ปลา
อันนี้เป็น
อวัยวะของช้างนะคะเขาชี้ไปที่รูปอะไรที่ส่วนไหนของช้างคะ ใช่แล้วค่ะบางคนอ่านได้เองด้วยงออา งา งา รูปต่อไปค่ะสีเขียวๆ
เย็นมาก ไม่เย็นนะปัจจุบัน
เขาเรียกว่าอะไรคะใครเคยเห็น
ไม่เย็น
ใช่แล้วค่ะบางคนบอกอ่านเองได้ค่ะครูนออา
ไม่เย็น เย็น
นา นา รูปต่อไปนักเรียนเคยเล่นไหมหรือเคยเห็นไหมคะเขาเรียกว่าอะไรเอ่ย ว่าวนั่นเองค่ะว่าววออาวอวาวาวไม่เอกว่าว ว่าว รูปสุดท้ายค่ะ บางคนบอกครูคะหนูอ่านได้ค่ะผออาผาผาไม่โท ผ้าผ้านั่นเองอ่ามาอ่านตามอีกทีค่ะตา ปลา งา นา ว่าว ผ้า ไม่ยากเลยใช่ไหมคะมันดูแบบ ต่อไปค่ะ ยังอยู่ที่หน้าสิบแปดเหมือนเดิมนะคะแต่อันนี้นะคะเขา อ่าไม้เอกไม้โทคือไม้เอกเป็นแบบนี้นะคะไม้เอกเป็นฝน ไม้โทหัวกลมๆแล้วก็ขีดหางขึ้นไป เติมไม้เอกไม้โทให้ตรงกับความหมายตามรูปภาพเดี๋ยวเราลองมาฝึกกันนะคะอันนี้ทำตามครูได้เลยต้นไม้เยอะๆเขาเรียกว่า ป่านะคะมีต้นไม้เยอะๆริมขอบเนี่ยมีแต่ต้นไม้อยู่มีภูคงภูเขาด้วยเขาเรียกว่าป่า
ไม่ยามีปลาด้วย
อ่ะ ใช่ค่ะป่าก็ทำยังไงคะปอเขาให้ปออา ปาก็ใส่ไม้ ใช่ค่ะใส่ไม้เอกค่ะป่าปออาปาปาไม้เอกป่า ปออาปาปาไม้เอกป่านะคะ อ่ะต่อไปค่ะ
จัมโบ้ไหมยะ
รูปต่อไปนะคะมี นกบินอยู่นกบินอยู่บนอะไรคะใช่แล้วค่ะท้องฟ้าคำว่าฟ้าเขาให้ฟอฟันสระอามาฟออา ฟาฟาไม้โทฟ้าใส่ไม้โทพร้อมครูเลยค่ะฟออาฟาฟาไม้โทฟ้าค่ะ อ้าวต่อไปค่ะนกมีกี่ตัวช่วยกันนับค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านกมีห้าตัวค่ะคำว่าห้าเขาให้หอหีบสระอามาหออาหาหา ไม้โท
นี่เป็นอะไรอ่ะ
ห้าค่ะ หออาหาหาไม้โทห้า
เนี่ย อันนี้เป็นอะไร
อ่า มี คนคนหนึ่งค่ะ เขากำลังทำอะไรคะ สภาพแบบนี้
น้ำที่
ใครเคยเห็นบ้าง ใครเคยไปเที่ยวบ้าง ใครเคยเห็นนะคะ เขาเรียกว่านาข้าวนั่นเอง นาข้าว นะคะ คนกำลังเกี่ยวข้าวนะคะ ปลูกข้าวไว้เต็มเลย เต็มพื้นที่เลย เขาเรียกว่านานะลูกนาข้าว อ่ะ ลองอ่าน นออานา
เรา
ขออาวอขาว ขาวไหม
เอาเป็น
โทข้าวนะคะ
ร้อย
เราก็ใส่ไม้โทไป ขาวไม้โท ข้าว นาข้าว
เรือ
อ่า ข้างท้องนา ข้างนาข้าวนี่มีอะไรอยู่คะ มีบ้านใช่ไหมคะ บ้านหลังหนึ่ง อ้าว มาอ่านคำว่าบ้านกันค่ะ บ้านก็ให้บอใบไม้สระอานอหนูมา บออานอบานบาน ไม้โทบ้านค่ะ บ้านไม้โท บ้าน อ่ะ ที่บ้านมีอะไรคะ เปิดมาเนี่ย เปิดออกมารับลม รับ รับลมเย็นๆ เขาเรียกว่าอะไรคะ หน้าต่างนั่นเอง นั่นเอง เขาให้คำมานะคะ แต่มันยังไม่ถูกต้อง ต้องใส่ไม้เอกไม้โทก่อน อ่ะ มาดูคำว่าหน้าก่อนค่ะ หอนออา หนา หนา ไม้โทหน้าค่ะ หน้า หอนออาหนา หนาไม้โทหน้า ต่อไปคำว่าต่าง ตออางอ ต่าง ต่างไม้เอกต่างนะคะ หน้าต่างนั่นเอง มองมาค่ะ ใกล้ๆบ้านมีฝูงสัตว์มากมายเลย ชนิดแรกคืออะไรคะเนี่ย สีน้ำตาลน้ำตาล ม้านั่นเอง เขาให้มอม้ากับสระอามา มออามา มาไม้โท ม้าค่ะ มออามา มาไม้โท ม้า ต่อไปค่ะ สัตว์ตัวใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลย คือคำว่า ช้างนั่นเองนะคะ เขาให้ชอช้างสระอางองูมา ชออางอ ช้าง ช้าง ไม้โท ช้าง
ช้าง
ชออางอ ช้าง ช้าง ไม้โท ช้าง สัตว์แต่ละตัวนะคะ ก็กินอะไรกันอยู่ ช้างม้ากินอะไรอยู่ ยืนอยู่ที่ไหนคะ ยืนอยู่ที่สนามหญ้านะคะ อยู่ที่หญ้า มีหญ้า อ่ะ เรามาสะกดคำว่าหญ้ากันค่ะ เขาให้หอหีบ ยอหญิงสระอามา หอยออา หยา หยา
ยา
ไม้โท
ย่า
หยาไม้โท หญ้าค่ะ อ่ะ มาอ่านทบทวนกันอีกทีนะคะ ป่า ฟ้า
ปลาฟ้า
ห้า
ห้า
นาข้าว
นาข้าว
บ้าน
บ้าน
หน้าต่าง
หน้าต่าง
ม้า
ม้า
ช้าง
ช้าง
หญ้า
หญ้า
อีกทีนะคะ ป่า ฟ้า
ปลา
ห้า
ห้า
นาข้าว
นาข้าว
บ้าน
บ้าน
หน้าต่าง
หน้าต่าง
ม้า
ม้า
ช้าง
ช้าง
หญ้า
หญ้า
สำหรับแบบฝึกหัดหน้านี้นะคะ เรื่องนี้ก็จะให้เราเรียนรู้เกี่ยวกับไม้เอกกับไม้โทนะคะ วรรณยุกต์เอก วรรณยุกต์โท นักเรียนจะสังเกตว่ามีเสียงนะคะ ทำให้คำของเรามีเสียงที่สูงต่ำนะคะ ไม้เอกไม้โทเสียงไม่เหมือนกันนะลูกนะ อ่ะ ต่อไปค่ะ แบบฝึกหัดหน้าต่อไป อันนี้นะคะ แบบฝึกหัดเรียนคะ เขาให้นักเรียนเขียนคำใหม่ให้ถูกต้อง มีรูปภาพมาค่ะลูก กับสระอา ไอ้รูปภาพที่เขาให้มาเนี่ยแทนพยัญชนะลูกนะคะ อ่ะ รูปนี้คือรูปอะไร รูปหอหีบใช่ไหมคะ หอหีบ แล้วก็มีสระอา แล้วก็รูปเด็กนะคะ ก็แทนตัวด้วยดอเด็กนะคะ อ่ะนะครูอันนี้คือหอหีบนะคะ หอหีบ เราก็นำมาเขียน อืม มันไม่ไปแป๊บนึง ให้ตรงนี้เอามาเขียนนะคะ หอหีบ อันนี้คือหอหีบลูก
อาชีพ
รูปหีบก็คือหอหีบ
ทุกที
ก็ใส่หอหีบลงไป
และจะรอยีลงไป
อ่า ต่อจากหอหีบหลังหอหีบคือตัวอะไรคะเนี่ย
นอน
สระอาค่ะ ใส่สระอาลงไป
อาจารย์
และรูปนี้ค่ะ นี่คือตัวอะไรคะ รูปเด็ก รูปเด็กตัวนี้นะคะ
ลูกเด็ก
คือแทนดอแทนด้วยดอเด็ก
โรเด็ก
อ่า แล้วก็ใส่ดอเด็กลงไป
ก็ใช้โรเด็กลงไป
ก็จะได้หอหีบ สระอา แล้วก็ดอเด็ก อ่านว่า หออาดอหาด หออาดอหาดค่ะ อ่า มาดูคำต่อไปค่ะ รูปนี้ ตัวอะไรคะ ตัวเสือนะคะ เราก็แทนด้วยสอเสือค่ะ ไม่ยากเลยเห็นไหมใส่สอเสือลงไปข้างหน้า เพราะเสือมันอยู่ข้างหน้าเห็นไหมคะ ต่อจากรูปเสือคือสระอะไรคะ สระอา หนูก็ใส่สระอาลงไป
หนูก็ใส่
ต่อจากคำสระอาด้านหลังสระอามีรูปหนูใช่ไหมคะ รูปหนูก็แทนด้วยนอหนู
หนูหนู
แล้วก็จะได้สอเสือสระอานอหนู สออานอสาร สออานอสารอ่ารูปต่อไปค่ะ มีรูปอะไรอยู่รูปแรกเลยคะ รูปไก่นะคะ รูปไก่ก็คือกอไก่ แล้วก็เอากอไก่มาใส่แทน เฮบนรูปไก่มีตัวอะไรอยู่ มีไม้โทอยู่นั่นเอง เราก็เอาไม้โทมาใส่ตรงกอไก่ด้วย หลังกอไก่มีสระอะไรคะ สระอา หลังสระอามีรูปอะไรอยู่คะเนี่ย รูปงูก็คือตัวงองูนั่นเอง อ่ะมาอ่านค่ะกอางอกลางกลางไม่โทก้างกอางอกลางกลางไม่โทก้าง นะคะอ่ะต่อไปค่ะ ด้านข้างอีกข้างฝั่งขวามือแล้วมีรูปลิงใช่ไหมคะรูปลิงอันนี้เราก็แทนด้วยรอ ลิงค่ะ
เอ้ย
หลังรูปลิงก็มีสระอาใช่ไหม
ได้
หลังสระอามีรูปอะไรคะรูปใบไม้แล้วก็แทนด้วยบอใบไม้
ใบบัว ใบบัวใบไม้
อ่ะแล้วก็จะได้ลอลิงสระอาใบไม้บอใบไม้อ่านว่าลออาบอลาบลออาบอลาบ ต่อไปค่ะรูปอะไรคะ จานนั่นเองจานก็คือจอจาน หลังรูปจานก็เป็นสระ อา ต่อจากสระอาสระอาเป็นรูปม้านะคะเราก็แทนด้วยมอม้า
เฮียอ่านอีกอันหนึ่ง
อ่ะ ก็จะได้จอจานสระอาโมม้าอ่านว่าจออาโม
เนี่ย
จาม จออาโมจาม อ่ะมาถึงรูปสุดท้ายกันแล้วค่ะ ตัวอะไรเอ่ยมีเขี้ยวด้วยตัวใหญ่มากเลย ใจร้ายด้วยนะคะก็คือรูปยักษ์นั่นเองก็เราต้องแทนตัวด้วยยอยักษ์ค่ะลูก หลังยอยักษ์มีสระอะไรคะสระอา หลังสระอามีรูปแหวนใช่ไหมคะ เราก็เอามาเขียนเป็นวอแหวนไงคะ เราก็จะได้สระยอยักษ์สระอาวอแหวนยออาวอยาว ยออาวอยาวค่ะอ่ะมาอ่านทบทวนค่ะ หาด สาร ก้าง ลาบ จาม ยาว เอานะคะอีกนิดนึงนะคะอีกหน้าหนึ่ง อีกแบบฝึกหัดหนึ่งนะคะยังอยู่หน้าเดิมในหนังสือเรียนนะคะหน้าที่สิบเก้าแต่อันนี้นะคะก็บอกให้นักเรียนเขียนคำสระอาจากภาพและฝึกอ่านค่ะเอาละแล้วฝึกอ่านเอ้านี่คำว่าอะไรคะเนี่ยรูปอะไร ตานะคะเราก็เขียนง่ายๆเขียนคำง่ายๆตา ต่อไปรูปอะไรคะเนี่ยชี้ถึงบริเวณนี้คืออะไรคะ ขานั่นเองเราก็เขียนขาคำต้องเป็นคำสระอาเท่านั้นนะลูก คิดดีๆนะ ขา เอาต่อไปค่ะ
เราเลือก
รูปอะไรคะ
ว้าไปก่อน
รูปดาวดอ
แล้วไป
อา
แล้วก็ไปก่อน
วอดาวดออาวอดาวต่อไปค่ะเคยเห็นไหมคะของใช้แบบนี้ไว้ใส่สิ่งของนะคะอาจจะเป็นของเก่าหน่อยบางบ้านอาจจะมีนะคะใครที่เป็นคนเป็น เด็กนับถือนับถือศาสนาพุทธอาจจะเห็นตามหิ้งพระนะลูกหิ้งพระอาจจะมีเขาเรียกว่าอะไรคะเรียกว่าพานค่ะเขียนแบบนี้ พอ อา นอ พานพออานอพานนะคะ อ่ะคำสุดท้ายค่ะ สัตว์เลี้ยงเออสัตว์ชนิดนี้คุ้นเคยกันดีนะคะเคยเห็นท่าหน้าตามันแล้วเคยรู้แล้วนะคะมันทำอะไรมันช่วยคนทำนานะคะช่วยชาวนา เขาเรียกว่าอะไรคะอะไรคะควายนั่นเองอ่ะควายคอ วอ อา ยอ
มาเต้นต่อให้หน่อย
ควายคอวออายอควายคำอีกครั้งพร้อมๆกันค่ะตา ขา ดาว พาน ควาย ตา ขา ดาว พาน ควาย สำหรับวันนี้นะคะเรื่องสระอาครูก็มี เพียงเท่านี้นะคะก็ให้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัดนะคะหน้าสิบแปดในข้อสองข้อสามและหน้าสิบเก้าในข้อสี่ข้อห้านะคะทำแบบฝึกหัดแค่สองหน้านี้พอค่ะ สู้ๆนะคะและพบกันใหม่ในสระตัวต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ สำหรับหน้าสุดท้ายนะคะเป็นความรู้เพิ่มเติมนะคะว่า ให้นักเรียนทบทวนสักนิดนึงในเรื่องของสระอานะคะเราจะสรุปได้ว่าสระอานะคะเป็นสระเสียงยาวนะคะอา เวลาอ่านเสียงมันจะยาวนะคะเช่นคำว่ากา ขา มา จาเสียงจะลากยาวนะคะเขาเรียกว่าสระเสียงยาวและเวลาเขียนนะคะนักเรียนจะเห็นว่าสระอานั้นจะเขียนอยู่ไว้ด้านหลังของพยัญชนะต้นนะคะเขียนไว้ด้านหลังพยัญชนะต้นนะคะนี่คือความรู้เรื่องสระอานะคะ
มูลเพื่อเปรียบเทียบความ